รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ได้เวลาของการต่อสู้จากเด็กสาวกว่า 7,000 คนที่มีฝันเดียวกัน สู่การต่อสู้ที่ต้องใช้หัวใจ
มีเวลา 10 วินาที เริ่มครับ
แต่ละคนน่ะจะมีเวลาแค่10 วิมันต้องแบบมัดใจกรรมการให้ได้
เวลามันจำกัดมากๆเลยค่ะ
และทุกเสี้ยวแห่งการพยายามที่ต้องแลกมาด้วยคราบน้ำตา
หนูทำได้ดีที่สุดเท่าที่หนูทำได้แล้วค่ะ
บนเวทีการประกวดที่โหดที่สุด
ท่านี้ไม่สุดเอาท่านี้ออก
กดดันที่สุด
หนูต้องทำการบ้านดีๆนะคะเวลาที่เราจะคิดโชว์ขึ้นมาหนึ่งโชว์
6 คนเท่านั้นที่จะได้คว้าฝัน นี่คือ Idol Paradise สนับสนุนโดยแบรนด์เจนยูลูทิน่าพลัส
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Idol Paradise ครับ Reality Stage Show เวทีที่ค้นหา Thailand Pop Idol กลุ่มใหม่ พบกันแบบนี้นะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลา 6:20 น.ทางช่อง 3 กด 33 กับผมบอยปกรณ์ครับ จากวัยรุ่นสาวนะครับกว่า 7,000 คนทั่วประเทศ ที่มีทั้งเสน่ห์ความสามารถที่ต่างกันออกไป บางคนถนัดร้องนะครับ บางคนถนัดเต้น แต่สิ่งหนึ่งครับที่ทุกคนมีเหมือนกัน นั่นคือความฝันที่จะได้โอกาสนะครับก้าวเข้าไปคว้าตั๋ว 6 ที่นั่งสุดท้ายครับในการเป็น Thailand Pop Idol และนี่คือ Idol Paradise ครับ สำหรับรายการนี้นะฮะเราได้รับเกียรติจากกรรมการนะครับที่จะมาทำหน้าที่ในการตัดสิน รวมถึงให้คำแนะนำแก่น้องๆทั้งหมด 3 ท่านด้วยกัน กรรมการท่านแรกครับ เป็นนักร้องเสียงใส อารมณ์ดี และมีหน้าตาเป็นอาวุธครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ คุณป๊อปปองกูล
สวัสดีครับ
กรรมการท่านถัดไปครับ ถือว่าเป็นผู้ที่คร่ำวอดอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานนะฮะมีประสบการณ์มากมายครับ คุณรัฐเกล้าอมรดิตครับ กรรมการท่านสุดท้ายครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เคยตามหาความฝัน และวันนี้เขาคว้าฝันมาอยู่ในมือของเขาได้ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณฮั่นอัศยะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีทั้ง3ท่านนะครับผม
สวัสดีค่ะ
เอาละครับตอนนี้กรรมการทั้ง3ท่านก็พร้อมอยู่แล้วนะฮะเวทีพร้อมแล้ว คนดูผมก็เชื่อว่าพร้อมแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นรอบออดิชั่น เริ่มครับ
กติกา Idol Paradise ด่านที่ 1 รอบ Audition ผู้เข้าแข่งขันทุกคนจะต้องพิสูจน์ตัวตนด้วยการแสดงความสามารถทางถนัดกับเวลาที่มีให้เพียง 10 วินาทีเท่านั้น แต่หากกรรมการถูกใจจะมีการเพิ่มเวลาให้ โดยกรรมการแต่ละท่านจะเพิ่มได้คนละ 10 วินาที แต่ไม่ว่าผู้เข้าแข่งขันจะได้เวลาโชว์เท่าไหร่ก็ตาม กรรมการจะเป็นผู้ตัดสินในการผ่านเข้ารอบต่อไปตามผลงานที่ได้ทำนั่นเท่ากับหากอยากโชว์ผลงานให้นานที่สุด ก็ต้องทำให้กรรมการสนใจให้ได้
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้ 5 สาวก็พร้อมแล้วเช่นกัน ไปพบกับพวกเขากันเลยครับ สวัสดีครับ โอ้โห มากันเป็นทีมมากๆเลยนะฮะ ทั้ง 5 คนนะครับ ตอนนี้ยืนอยู่ข้างผมเรียบร้อยแล้วนะฮะ น้องสาวของผมเองนะครับ ทั้ง 5 คนพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วคนที่จะออกมาโชว์คนแรก น้องโนเอมี่ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนายมิชมีเดอร์ชื่อเล่นชื่อนายมี่ค่ะ อายุ 13 ปีมาจากพัทยาค่ะ ถ้า 3 คำที่จะให้ตัวเองนะคะก็คือ ตลก friendly แล้วก็พูดไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่องค่ะ เป็นคนพูดเร็ว เป็นลูกครึ่ง และหนูจะ วกไปวกมาใช้คำนี้ซ้ำๆและสลับกันไปตลอด และยิ่งถ้าหนูไม่พูดถ้าหนูพูดเร็วเนี่ย ทุกคนก็จะ
ค่อยพูดใจเย็น
เหตุผลที่หนูมาประกวดรายการนี้ก็คือ ตอนแรกเลยหนูคิดว่ามันเป็นการเข้าไปเป็นดารา <laughs> ซึ่งหนูไม่เข้าใจเลยไอดอลคืออะไร เฮ้งงนะ หมายความว่าเป็นตัวอย่างที่ดีต่อสังคมค่ะ และหนูมีความรู้สึกว่าหนูสามารถเป็นได้ค่ะ เวทีนี้จะเป็นโอกาสที่หนูจะได้เป็นดารานักแสดง และก้าวเป็นนักเต้นระดับโลกค่ะ เป็นกำลังใจให้เนมี่ด้วยนะคะสู้ค่ะ
โอเค โนเอมี่วันนี้เตรียมตัวมาอย่างเต็มที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว 10 วินาทีเป็นของโนเอมี่ครับ
ก็ในโชว์หนูจะมีหลายสไตล์ในการเต้นก็จะมีฮิปฮอปแล้วก็มี waacking ค่ะหนูคิดท่าเต้นเองและค่อนข้างจะเป็นสไตล์ของหนูเองค่ะเพราะว่าสไตล์ของหนูแล้วก็แบบความแบบเท่ของหนูค่ะมันเอาชนะคนอื่นได้
เข้าไป
เข้าไปให้ได้คิส
รักเธอได้หรือเปล่า ให้ฉันกี่คะแนน อยากมีเธอเป็นแฟนให้ทำยังไงก็จะ yes I do รักนี้ยังต้องฝึก เมื่อมีเธอเป็นครู
ผ่านไม่ผ่านไม่รู้แค่มีเธออยู่กับ yes I'm fine
รักนี้ยังต้องฝึก เมื่อมีเธอเป็นครู
ผ่านไม่ผ่านไม่รู้แค่มีเธออยู่กับ yes I'm fine
ปรบมือ โอ้โห รอบนี้นะฮะนอกจากจะมีคนยิ้มแล้วนะฮะยังมีคนอ้าปากค้างด้วยนะฮะพี่ป๊อปปองกูลครับเป็นยังไง
จริงเหรอ
จริงครับผม เดี๋ยวคุณไปขอภาพ replay ครับ
เดี๋ยวไปนะ สารภาพพระเจ้า
ครับผม
โอ้ยตื่นตาตื่นใจมากเลยอ่ะ
ครับ
คือโนเอมี่มีความแตกต่างบางอย่างมันมีความแข็งแรงแล้วก็มีความผิวไหวอ่อนโยนถ้ายังมีดนตรีต่อไปอีก2 นาทีเขาก็สามารถเต้นไปได้เรื่อยๆแล้วก็ มี movement ที่น่าดูไปได้เรื่อยๆแบบนี้
ขอบคุณค่ะ
ต้องบอกว่าโนเอมี่เนี่ยทำได้เป็นอย่างดี แทบจะไม่มีที่ติเลยหนูทำให้พี่เชื่อได้ว่าหนูคือไอตัวแสบของเวทีนี้เลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
เรียกว่าแค่เปิดมาคนแรกก็ทำกรรมการทึ่งกันเลยทีเดียวแต่ในเวลาเดียวกันก็สร้างความกดดันให้คนอื่นไม่น้อย
ก่อนโชว์ก็ตัวเย็นๆค่ะ
มันค่อนข้างแบบว่ามีความอึดอัด
หนูเองก็กลัวเหมือนกันค่ะว่าจะทำออกมาได้ดีหรือเปล่า
และน้องสาวคนต่อไปของผมนะฮะน้องประวาน ประวานสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธิตารีศรีวัฒนโกศล ชื่อเล่นชื่อปลาวาน อายุ 12 ปีค่ะ ที่หนูชอบการแข่งขันนะคะ เพราะหนูรู้สึกว่ามันท้าทาย แล้วมันก็เหมือนเป็นตัวแบบพุชให้เรามีความแบบ พยายามอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็มีตื่นเต้นค่ะ กลัวว่าเราจะทำได้ดีหรือเปล่า แต่ว่าหนูก็มั่นใจว่าสิ่งที่หนูซ้อมมาดีที่สุดแล้ว แล้วก็หนูจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
บอกเลยฉันนั้นท้อก็เหนื่อยเหลือเกินเธอไม่ยอมให้เดินเข้าไป ถึงทุ่มเทให้เท่าไรก็ไม่ใช่ที่หนึ่งในหัวใจเธอสักที ฉันไม่เหลือไม่มีหนทางนี่คือหมดทุกอย่างที่ฉันมี ต้องทำแค่ไหนทำอย่างไรช่วยบอกทีให้ฉันคนนี้พอมีหวังยังต้องทำไม่แค่ไหน ให้เธอรัก ค่ะ
โอ้โห เลือกเพลงยากซะด้วยนะ ถ้าทำได้มันก็จะได้คะแนน แต่ถ้าทำไม่ได้ก็จะเห็นแผลค่อนข้างเยอะ ซึ่งจริงๆ ถ้าอย่างปาวานเนี่ยเลือกเพลงที่ไม่ได้ท่ายากขนาดเนี้ยพี่ว่าจะดีแล้วก็จะส่งเสริมซึ่งกันและกัน ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ปลาวานมีความมุ่งมั่นนะคะ มีความตั้งใจจริง มีความตั้งใจสูงมาก แต่ว่าด้วยเนื้อหาของเพลงและด้วย อารมณ์ของเพลงเนี่ยมันต้องการการที่จะโฮให้มันพุ่งออกไปไกลกว่านี้ ฝึกได้ลูก พี่มั่นใจว่าหนูก็จะต้องทำได้
ขอบคุณค่ะ
เราเห็นของเขาแล้วมันก็แบบเหมือนมันมีกิมมิคอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อุ๊ยเรายิ่งฟังกรรมการคอมเมนต์ด้วยเราก็ยิ่งแบบใจเสียเลยค่ะ
มาที่โชว์ต่อไปเลยดีกว่านะครับ น้องจีนี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจีนี่ ถามถึงความพร้อมหน่อย เราพร้อมแค่ไหนครับสำหรับการประกวดในเวทีนี้ครับ
ก็หนูก็เตรียมตัวมาแบบตั้งใจซ้อมมากๆเลยค่ะ ก็อยากให้กรรมการช่วยกดให้หนูด้วยนะคะ แล้วก็ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยค่ะ
โอเค และ 10 วินาทีนี้ครับ เป็นของจีนี่ครับ
กับความตั้งใจของเธอคนนี้จะทำได้ดีแค่ไหน
พี่อ่ะมีความรู้สึกว่าเราอ่ะเต้นได้ดีกว่านี้ขึ้นไปอีก
หนูต้องทำการบ้านดีๆนะคะ เวลาที่เราจะคิดโชว์ขึ้นมาหนึ่งโชว์
หนูแบบซ้อมวันละ3-4 ชั่วโมงหรือแบบมากกว่านั้นแบบบางวันก็กลับไปร้องไห้กับหม่ามี้บ้างอย่างเงี้ย
ช่วงหน้ารู้กัน